สวัสดีครับ อยู่กับช่องทีเด็ดขุนพลรายงานสกอร์ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเราจะมารายงานของค่ำคืนวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะครับ หลักๆเลยแล้วก็จะมารายงานแต่คู่ใหญ่ๆของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยคู่แรกเนี่ยอาร์เซนอลพบกับฟูแล่ม โดยอาร์เซนอลเป็นเจ้าบ้านนะครับ ฟูแล่มมาเยือนเอาเสมอในบ้านไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เรียกได้ว่าเคี้ยวกันไม่ลงเลยทีเดียว คู่ที่สองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเบิร์นลีย์โดยปีศาจแดงเปิดบ้านต้อนรับเบิร์นลีย์เอาชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ต้องเรียกได้เลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ฟอร์มร้อนแรงจริงๆ ไม่ค่อยแพ้ใครในนัดหลังๆที่ผ่านมาครับสำหรับคู่ใหญ่ๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลนะครับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับใครอยากติดตามแผนการการเตะหรือว่าวิเคราะห์ฟุตบอลฝากติดตามทีเด็ดเบอร์แปดด้วยนะครับแล้วก็ติดตามทีเด็ดขุนพลรายงานสกอร์ด้วยนะครับ